สวัสดีครับพี่น้องนักสะสมเหรียญทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวค่ะ เหรียญผลิตเป็นล้านเหรียญนะครับเป็นเหรียญสิบบาทสองสี่นะครับ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะ ผลิตเยอะครับหนึ่งล้านเหรียญ แต่หาไม่เจอครับ นักมันอยู่ในกระเป๋านักสะสมทั้งหมดฮะ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างต้องขออภัยนะครับพี่น้อง เหรียญนี้จัดว่าเป็นเหรียญศักดิ์สิทธิ์ เหมือนเหรียญนี้เลยนะครับ เหมือนเหรียญครุฑเนี่ยครับ ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันเหรียญนี้สามารถแขวนขึ้นคอได้เลย อารัธนาเอ่ยพระนามแขวนขึ้นคอได้เลยนะครับ เหมือนเหรียญนี้ความศักดิ์สิทธิ์ นะครับจะไม่ให้อะไรมากมายก็คือ เป็นเหรียญของ รัชกาลที่หกนะครับ ชัดไหมอ่ะ เป็นเหรียญรัชกาลที่หกนะครับ ชัดไหมเนี่ย ต้องขออภัยนะครับพี่น้อง โทรศัพท์มันหน้าจอมันแตกๆมันทำยากอยู่ เป็นเหรียญศักดิ์สิทธิ์เหมือนเหรียญนี้เลยครับหากถ้าท่านไม่มั่นใจก็ไปให้สามารถที่จะไปให้พระ ลง ปลุกเสก แล้วก็ใส่กรอบขึ้นคอได้เลยนะครับ เหรียญนี้มันมีราคาที่ห้าหมื่นขึ้นไปนะครับ ที่ช่องใหญ่เขารับซื้อนะครับ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากมันไม่มีในท้องตลาดนะครับมีใครเจอก็เก็บหมดนะครับเหรียญนี้มันหายากมาก ครับพี่น้องดูด้านหลังนะครับเนี่ย ด้านหลังเขาเป็นองค์พ่อพิฆเนศนะครับเป็นของกรมศิลปากรนะครับ ที่มันมีราคาแพงหายากคนเก็บคนสะสมหมด เพราะว่ามันเป็นเหรียญขององค์พระพิฆเนศด้านหลังนะครับด้านหน้าเป็นรัชกาลที่หก สามารถแฝงขึ้นคอได้มีความศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนเหมือนกันนะครับเพียงเอ่ยพระนาม เสด็จพ่อรัชกาลที่หก เสด็จพ่อองค์ศรีคเนศองค์ศรีคเนศนะครับศรีคเนศสายะนะครับ สามจบ สามารถรัตนาขึ้นคอได้เลยนะครับพี่น้อง เหรียญนี้ก็มีราคาแพงครับหายากหา หาดูยากครับ นี่นะครับเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับฟันเฟืองก็ปกติทั่วไป เป็นเหรียญที่วาระต่างๆนะครับ เหรียญนี้ช่องใหญ่เขาประกาศรับซื้ออยู่ห้าหมื่นกว่านะครับห้าหมื่นขึ้นไปแล้วแต่สภาพของเหรียญนะครับพี่น้อง ก็วันนี้ก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับทุกคน ทุกท่าน ร่ำรวยเงินทองเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับมีโชคมีลาภในการเดินทางกันเนาะ ทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จสมความปรารถนาทุกๆท่านนะครับ ขอพรองค์พ่อพิฆเนศประทานพรให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขโชคดี สมหวังตลอดปีตลอดไปครับ โอมสีคเนสายะ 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 โอมโอมโอม เพียง คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมีคลิปใหม่คลิปหน้าอะไรก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้นะครับ สวัสดีครับ